สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัวคุณย่า Channel อีกแล้วนะคะ ในการทำผัดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานก็จะออกรสชาติเปรี้ยวกับหวานนะคะ เราเจียวกระเทียมให้เหลือง ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเอาหมูลงผัดค่ะ พอหมูเปลี่ยนสีแล้วเราก็จะใส่น้ำซีอิ๊วขาวกับซอสนะคะ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสค่ะ ข้อควรระวังก็คือแตงกวานี่ต้องระวังในผัดให้มันพอสลดนะคะ อย่าให้สุกมาก แห้งไปก็เติมน้ำค่ะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ ออก เดี๋ยวจะเค็ม ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ค่ะ แตงกวานะคะ ผัดให้พอสลด อย่าให้สุกมากนะคะ แล้วก็ใบหอมสดค่ะ พอแล้วค่ะ